ครับสวัสดีครับวันนี้มา test รถนะครับ โตโยต้าอัลติสจากบางบอนนะครับตอนมามีอาการอะไรครับ
วูบแล้วจะดับออกตัว แล้วก็ตอนนี้
ตอนนี้แก้ไขแล้วเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วฮะไม่มีอะไรแล้ว
เหยียบเร่งติดเท้าดีไหม
ใช่ครับ
โอเคครับ ก็เดี๋ยวลองให้ลูกค้าใช้งานดูก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้มาดูอาการ โตโยต้าอัลติสนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าคันนี้มีอาการ อ่าเหยียบคันเร่งแล้ววูบนะครับ แต่ก็ขับได้ปกติ มีอาการมาได้สักอาทิตย์หนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวลองถอดหัวฉีดออกมาล้างกันนะครับ มาจากบางบอน ครับสวัสดีครับวันนี้มาล้างหัวฉีด โตโยต้าอัลติสจากบางบอนนะครับอาการ เร่งและวูบนะครับ เริ่มล้างน้ำที่หนึ่งนะครับ ก็จากที่เห็นจะมีหัวสองไอ้หัวสามกับหัวสี่นะออกมาดำๆนิดหน่อย เราล้างกันสองครั้งนะครับครั้งละร้อยห้าสิบเป็นสามร้อยครั้งนะครับ โอเคแล้วรอดูอีกทีตอน น้ำที่สองนะครับ ครับตอนนี้เป็นการล้างน้ำที่สองนะครับ เริ่มล้างน้ำที่สองนะครับ ก็ดูแล้วตอนนี้หัวฉีดสะอาดแล้วนะครับ โอเคตอนนี้ก็หัวฉีดสะอาดแล้วนะครับ ไม่มีหัวไหนดำมาก โอเคอันนี้เป็นน้ำที่หนึ่งนะจากล้างไป ก็มีดำบ้างขึ้นนิดหน่อยนะเศษไม่ค่อยมีเท่าไหร่ จะเห็นว่ามีเศษยางออกมาด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่ามาจากหัวไหน โอเคเดี๋ยวรอดูทีตอนประกอบกลับนะครับ เทสรั่วนะครับ โอเคครับไม่มีรั่วเดี๋ยวออกไปเทสรถกันนะครับ